เอ่อถ้าพูดถึงลูกเกมวันนี้ของเราอ่ะคือเตรียมตัวมา ที่จะเล่นกับนครก็ คืออยากจะมาเอาแต้มกลับไปแต่จริงๆอยากจะหวังสามแต้มมันไม่ได้ไม่ได้คาดหวังไว้สูงนะแต่มันมีโอกาสครับเพราะดูจากลูกเกมที่เรามีจังหวะหรือ จังหวะเข้าทำหรือจังหวะยิงอ่ะค่อนข้างเยอะแต่มันโอเคครับจังหวะสุดท้ายมันอาจจะไม่เด็ดขาดพอวันนี้ครับนะเพราะว่าหนึ่งอาจจะเกิดอาการล้าด้วยนะทั้งเดินทางแล้วมีแมตช์กลางสัปดาห์กับบุรีรัมย์ เล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาที ผมก็พยายาม ทำให้นักเตะสดที่สุดสำหรับเกมนี้เพื่อมาต่อรองอะแต่ทั้งกลางสัปดาห์เจออันดับหนึ่งของที่หนึ่งนี่มาเจออันดับหนึ่งของที่สองนะครับก็ก็ชื่นชมนักเตะที่วันนี้มีแต้มกับกลับบ้านครับ แต่มันสะดุดแค่แมตช์เดียวคือแมตช์กระบี่นะหนึ่งครับ หนึ่งผมว่าความ ความเขาเรียกลงตัวของนักเตะนะช่วงช่วงมันต่อเนื่องจากท้ายเลกแรกที่เรามีผลงานค่อนข้าง จะดีขึ้นแล้วก็มาช่วงเลกหลังคือแต่เราไปหนักเรื่องเกมเยือนในเดือนมกราเราเยือนทั้งสี่แมตช์เลยแล้วตอนนี้คือเรามาโอเคได้สลับเยอะเยือนแล้วมันค่อนข้างลงตัวสำหรับนักเตะใหม่และนักเตะเก่า ที่ที่อยู่ในเลกแรกแล้วนักเตะใหม่ที่เสริมเข้ามาผมว่ามันเริ่มปรับจูนเข้ากันได้ดีดีมากพอสมควรเลยครับนะอยู่ที่ว่า มันมีติดขัดนิดหน่อยครับนั้นมันผมก็อยากรักษารักษามาตรฐานนี้เพื่อติดอยู่ในพื้นที่เพลย์ออฟหรือ ลึกๆแล้วก็อยากอยู่อันดับสองให้ได้แต่แต่แต่เราทำงานหนักเกมต่อเกมครับ แท็กติกที่เตรียมมาเนี่ยคือมันมันมันค่อนข้างโอเค เกือบเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันดูดีแต่เพียงว่าผมถึงบอกว่า ในจังหวะสุดท้ายที่เราเข้าทำหนึ่งมันเกิดจากอาการล้าหนึ่งถ้าถ้าเราไม่มีเกมกลางสัปดาห์ความสดที่จะ sprint หรือ power ที่จะพุ่งไปรับบอลในพื้นที่สุดท้ายอย่างเงี้ยที่จะไปยิงประตูอย่างเงี้ยมันน่าอาจจะดูดีกว่านี้แต่เพียงแต่ว่าคือนักเตะไม่ผิดหรอกครับมันด้วยร่างกายที่ตอบสนองนะครับแต่ไม่เป็นไรคือหนึ่งเรื่องเรื่องผู้ตัดสินมันก็วันนี้ก็ค่อนข้างติดขัดแต่ผมก็เข้าใจครับจังหวะฟุตบอลด้วย เออแล้วคุยกับผู้ตัดสินที่สี่อย่างเงี้ยบอกยิ่งเขายิ่งบอกไปในสนามยิ่งยิ่งออกทะเลผู้ตัดสินข้างในยิ่งออกทะเลเลยนะแต่ก็คือไม่ทันเกมในหลายๆจังหวะแต่คือผมก็ไม่ได้อะไรมันมันสีสันของฟุตบอลแต่เพียงว่าอยากเนี่ย ไม่ได้ตำหนิหรอกครับอยากให้ปรับปรุงให้มันดูดูทันเกมกว่านี้หมายถึงว่าเออมันทั้งสองฝั่งอะทั้งไม่ทันทั้งนครศรีทั้งไม่ทันทั้งผมอะนะครับมันมันการลงทุนฟุตบอลเสียตังค์เยอะมันเสียเสียหายถ้ามันผิดพลาดในหลายๆจังหวะที่มันควรจะเป็นครับ ผมว่าช่วงครึ่งหลังช่วงท้ายเกมของครึ่งหลังเอ้ยครึ่งแรกท้ายเกมของครึ่งแรกผมค่อนข้างโอเคดูดีหน่อยแล้วก็มีช่วงท้ายของครึ่งเพราะนครจะเป็น เอ่อเป้า target ของนครก็คือเอ่อปอลิต้าแต่วันนี้โอเคเราปอลิต้า first ball เขาเก็บได้ค่อนข้างดีแต่ตัวที่จะไปไป support เขาอะคือมันยังช้าถ้ามาให้เราเก็บจังหวะสองได้ในครึ่งหลังอะเราค่อนข้างครองบอลเยอะแต่เพียงเพียงเนี่ยเราไปเสียบอลเสียบอลเองโดนโต้กลับหรือ ทำไม่ได้เอง มันมันมันผมว่าโมเมนตัมครึ่งหลังก็ดูดีกว่ามีจังหวะจบที่มัน เดูเยอะกว่าแต่ความเด็ดขาดแค่นั้นเองที่มันยังไม่ได้สกอร์หรือได้ประตูในการ ในประตูชัยในการชนะหรือประตูขึ้นนำครับ คือมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรคือแค่เหมือน มันมันเป็นเพียง gap ช่องว่างระหว่างลายนั้นลายหลังและลายกลางที่จะ support กันหมายถึงว่าสมมติสมมติบินเนอร์มาร์คปาริต้าแล้วเขาเก็บบอลแรกได้เราจะเอาใครไปแซนด์วิชหรือใครที่ไปสอดซ้อนตรงนั้นให้ให้เขาเล่นยากหรือ ใครเราจะ compact ในในการพื้นที่ในการเพิ่มจำนวนของนครศรี ทั้งปาริต้าเก็บบอลได้จะมีทั้ง ฟิลิปหรือใครอีกคนหนึ่งทางขวาที่พี่ก้องหรืออะไรที่เล่นอ่ะเพิ่มจำนวนตรงนี้เราบล็อกตรงนั้นได้หมดแต่คือผมบอกน้องบอลแล้วเราจะเสียประตูจาก มีโอกาสเสียประตูจากลูกฟาวล์ลูก corner อย่างเงี้ยเยอะเพราะหนึ่งเขาค่อนข้างที่จะเปิดบอลดีทั้งทั้งพี่ก้องทั้งพี่กิตนะครับแล้วก็พยายามเซฟตรงนี้เตะเสียฟาวล์ให้น้อยในแดนอะไรเงี้ยนะครับ คือตอนนี้ ก็ผมในบ้านอ่ะผมหวังลึกๆก็ต้องสามแต้มทุกแมตช์อยู่แล้วเจอกับคัตตอมด้วยแต่ก็เราจะไม่ประมาททุกทีมผมบอกนักบอลผมบอกทั้งผู้บริหาร บอส